บางคนมาในโลกนี้นะคะ บางคนมาเพื่อบางสิ่ง ทำภารกิจบางสิ่งนะคะ บางคนมาเพื่อเรียนรู้
คุณวันก็เป็นพญานาคเหมือนกันนะ
คือคุณวันเคยแบบ
เอ่อ เป็นไหมนะคะ วันเองก็ยังไม่รู้นะคะ วันเองยังเรียกว่า วันยังไม่รู้ว่าตัวตน เหมือนไร้ตัวตนนะ <laughs> วันยังไม่รู้ว่าอะไรนะ นะ แต่ว่าเรารู้ว่ามีบางสิ่งนะที่เราจะต้องทำ เรารู้ว่ามีบางสิ่งที่เราจะต้องไป และเรารู้ว่ามีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า มีบางสิ่งบางอย่าง คนบางคน กลุ่มบางกลุ่ม รอเราอยู่ แค่นั้น
ฟังแล้วขนลุกลุกเลยนะครับเนี่ยจริงๆผมขนลุกเลย
นะคะ วันเองก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าสิ่งที่ทำมาจากจิตวิญญาณของตัวเอง จิตวิญญาณคอยบอกในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาไลฟ์หรือการทำวิดีโอ มีบางสิ่งรอเราอยู่ ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่รู้ว่ามีแน่ๆ และจะค่อยๆเจอทีละคน